สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Mr.AppMan โหลดแอปเด่นเล่นแอปโชว์ สมัยนี้นะครับกล้องถ่ายรูปดิจิตอลเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากครับทำให้อุปกรณ์พกพาอย่างสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตต้องติดตั้งกล้องกันแทบจะทุกรุ่น ซึ่งคุณภาพของภาพก็แตกต่างกันไปตามสเปค แต่ที่แน่ๆนะครับภาพจะสวยแปลกแหวกแนวหรือไม่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับแอปที่เราใช้ด้วย วันนี้ Mr.AppMan จะมาแนะนำแอปสำหรับถ่ายภาพชื่อดัง ที่คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาด นั่นก็คือ Camera 360 หรือว่าที่เราพูดกันติดปากว่า Camera 360 นั่นเองครับ นอกจากจะฟรีแล้วนะครับ ยังรองรับทุก OS ด้วยทั้ง iOS Android และก็ Windows Phone เรามาดูความสามารถที่น่าสนใจของ Camera 360 กันครับ หลังจากเรียกแอปขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่การถ่ายรูปได้ทันที แต่ก่อนจะถ่ายรูปนั้น Mr.AppMan อยากจะแนะนำเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนครับ โหมดเอฟเฟกต์จะปรากฏเอฟเฟกต์ให้เลือกมากมาย เช่น Light Color เห็นรูปก็รู้แล้วนะครับว่าถ่ายสาวให้สวยใสได้แน่นอนกับโหมดนี้ HDR เป็นการถ่ายภาพที่ทำให้ทุกรายละเอียดมีความชัดเจนมากขึ้น Retro เป็นเอฟเฟกต์เลียนแบบภาพเก่าๆ ที่ถูกถ่ายจากกล้องฟิล์ม Ghost เป็นเอฟเฟกต์ที่ถ่ายภาพติดวิญญาณ ดูแล้วน่ากลัวขนลุกซู่เลยนะครับ Huge Head เป็นเอฟเฟกต์ถ่ายภาพที่ทำให้คนดูหัวโตมากขึ้น ลองมาดู scene ซึ่งเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่ทำให้รูปถ่ายของเราเสมือนว่านำไปแปะไว้ที่ป้ายโฆษณา เลือกซีนที่ต้องการครับ แล้วก็ถ่ายภาพได้เลย นอกจากนี้นะครับ ยังมีลูกเล่นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพถ่ายดูแปลกตา Mr.AppMan อยากจะแนะนำลูกเล่นการถ่ายภาพที่ทำให้ภาพถ่ายของเราดูเหมือนเมืองจำลอง เลือกที่คำสั่ง Tilt Shift จะปรากฏแถบสว่างกลางหน้าจอ โดยแถบสว่างนี้จะเป็นตัวกำหนดความชัดของภาพ และส่วนที่มืดกว่าจะเบลอ โดยสามารถเลือกให้เป็นแนวตั้งหรือนอนก็ได้ เมื่อได้ตำแหน่งแล้ว กดปุ่มถ่ายภาพได้เลย ยังมีลูกเล่นอีกมากมายแล้วก็สนุกสุดแนวนะครับสำหรับในแอปนี้ นอกจากฟรีและก็ดีแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมไปโหลดกันมาใช้นะครับ เวลาของ Mr.AppMan หมดแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน พบกันตอนหน้านะครับ บาย